เปิดประสบการณ์สุดซับซ้อน ไปกับจิ๋มกระป๋องที่มาในชื่อรุ่น ''BIGBANG'' จากแบรนด์ GALAXY รหัส E108 เราจะมาเริ่มกันที่ข้อดีและข้อเสียของ E108 กันก่อนเลยนะคะ ข้อดีข้อแรกค่ะ E108 รุ่นนี้นะคะ ออกแบบภายในออกมาได้อย่างแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ จะมีลักษณะของภายในที่เป็นซิลิโคนใส มองจากภายนอกจะเห็น detail ภายในได้อย่างชัดเจน 2. E108 นะคะ จะมาพร้อมกับลูกบอลซิลิโคน จะช่วยเพิ่มความรู้สึกที่แตกต่างในตอนที่สอดใส่ ให้อารมณ์เหมือนการทำ oral sex แล้วมีลิ้นมาดุนแท่งเอ็น และยังช่วยซับแรงกระแทกได้ดีด้วยค่ะ ฟังข้อดีไปแล้วนะคะ เรามาต่อในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะคะ ภายในนะคะจะเป็นซิลิโคนแบบใสค่ะ ถ้าเก็บรักษาไม่ดีหรือไม่ทำความสะอาดให้ดี ก็อาจจะทำให้เนื้อซิลิโคนนะคะเสียหายหรือว่าเปลี่ยนสภาพกลายเป็นคราบเหลืองได้ค่ะ ขนาดและความยาวของ E108 นะคะ ความยาวทั้งหมด 7 นิ้ว รอบวง 8.9 นิ้ว ความกว้างของหน้าจิ๋ม 3 นิ้ว น้ำหนักของตัวจิ๋มรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 326 กรัมค่ะ ภายในของ E108 นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นรูปทรงของซิลิโคนใส ขึ้นรูปลักษณะจะเป็นปุ่มๆนูนๆค่ะ แบ่ง layer ของแต่ละช่วงอย่างชัดเจน ตั้งแต่ปากกระบอกจนถึงปลายกระบอกเลยค่ะ โปรโมชั่นเปิดตัว E108 นะคะ จากราคาปกติ 1,590 บาท ลดเหลือเพียง 990 บาทค่ะ และทางร้านนะคะจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ 200 ml และแท่งดูดความชื้นอีก 1 ชิ้นมูลค่ารวมกว่า 600 บาทเลยค่ะ พี่ๆสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่เว็บไซต์ www.moham.com และอยากดูรีวิวสินค้าตัวอื่น หรือว่าสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะความสุขของเราไม่ใช่สิ่งที่ต้องอาย sex toy เป็นเพียงเครื่องมือในการเรียนรู้ร่างกายและความสุขในแบบที่เราต้องการ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ